นะครับ เมื่อกี้นะครับเดี๋ยวต่อกับเมื่อกี้นะครับ ผมยังไม่ได้ผมยังไม่ทันได้ทำคลิปลงนะครับ เราต้องกดมา เราต้องกดมาตรงนี้นะครับ ชั้นที่สองก็ได้ ครับนะครับเราเรากดตรงนี้นะครับตรงนี้ตรงนี้ต้องบวกนะครับ เออเราก็กดเข้าไปเลยครับ กดอันนี้นะครับ เออเข้าไปเลย แล้วเราก็ต้องหาคลิปที่เราเพิ่งทำไปเมื่อกี้หรือคลิปอะไรก็ได้ครับ เอา โอเคเมื่อกี้ผมเพิ่งทำคลิปนี้ไปใช่ไหมครับ สวัสดีครับ โอเค และอย่างแรกที่เราจะทำนั่นคือนะครับตั้งชื่อ ครับเราต้องตั้งชื่อนะครับตั้งชื่อปุ๊บก็เขียนคำอธิบาย และในที่แรกก็กดถัดไปนะครับ แบบนี้นะครับแล้วผมจะตัด นะครับก็แบบนี้นะครับนะครับ ครับตั้งชื่ออะไรก็ได้ครับตามคลิปที่เราทำไว้นะครับอ่าเราเข้าไปตั้งคำอธิบาย และนี่คือชื่อในเกม อาร์ วี ที่ผมเล่นนะครับ ชื่อนะครับถ้าใครแบบ ให้ผมเป็นเพื่อนก็นะครับชื่อตามนี้นะครับ กดอันนี้สองทีนะครับ ครับชื่อตามนี้นะครับ นะครับชื่อเกม อาร์ วี ที่ผมเล่นนะครับ โอเคมาเสร็จแล้วเราก็ต้องกดเข้ามาตรงนี้นะครับมากดถัดไปนะครับเอากดไม่นะครับ นะครับ หรือจะกดนี้ก็ได้ครับถ้าเป็นนี้ไงเดี๋ยว ไปดูคลิปเก่าก็ได้นะครับอ่า อันนี้คือแบบอันที่ผมทำตลอดนะครับนะไอแบบไอแบบนี้นะครับ เป็นไอตอนที่แรกที่ผมทำผมใช้อันนี้นะครับ หลังๆมานี่ผมจะใช้อันนี้นะครับ อ่าแล้วก็กดอัปโหลดไปเลยนะครับแล้วก็ต้องรอนะครับ หรือถ้าแบบอยากจะให้มันแน่จริงก็อันนี้คือไม่ ไม่ใช่วิดีโอของเด็กนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ และ จากคลิปแรกๆไอ้คลิปแรกที่ผมทำก็จะเป็นคลิป นี้นะครับ เนี่ยไอ้จากคลิปเนี้ยไอ้สองคลิปเนี้ย ที่ผมแบบกดว่าใช่เป็นวิดีโอของเด็กนะครับ หรือไอ้เจ้าพวกเนี้ย ที่ผมกดว่าใช่เป็นวิดีโอของเด็กนะครับ อ่า แต่พอหลังๆมานี่ผมก็เริ่มใช้ เจ้าไม่ไม่ใช่วิดีโอของเด็กนะครับ มันจะ มันแบบของยูทูบเบอร์ที่ทำนะครับมันจะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเป็นของเด็กที่แบบใช่มันเป็นของเด็กวิดีโอของเด็กที่เด็กสามารถดูได้ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นงี้ จะไม่สามารถดูงี้ได้นะครับ มันกับ อันพวกนี้นะครับ นี่ครับ ถ้าเป็นแบบนี้จะเล่นต่อได้นะครับ แล้วก็สามารถพิมพ์ต่ออะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ อ่า คือ อะไรที่ผมทำนะครับ ก็คอมเมนต์ที่หลายคนนั้นพิมพ์มานะครับ อ่าคือสิ่งที่ ทำอยู่ทุกวันนี้นะครับ อ่า ก็เพลงที่ผมจะแนะนำ คือเพลงนี้สำหรับผมนะครับ ไอเพลงนี้ก็สามารถฟังเพลินๆได้เลยนะครับ เจ้าเพลงนี้นะครับ ไปหาโหลดได้นะครับ อยู่ใน YouTube นั่นแหละครับในทาง YouTube อะไรก็ได้นะ ครับเพลงนี้นะครับ
Every time you two are getting rough, my mind just sounds like Shia LaBeouf. It says no, no, no.
ก็เจ้าเพลงนี้ อันนี้ก็น่าฟังอยู่นะครับเพลงนี้ เพลงนี้ก็น่าฟังนะครับ
If we don't meet before I leave, I hope I'll see you later. One.
ถ้าใครอยากฟังเพลงเต็มก็ไปหาโหลดได้นะครับ ส่วนเพลงอื่นๆที่อยากจะฟังก็ดูตามคลิปนี้ก็ได้ครับ ครับมีเพลงหลายเพลงเลยนะครับ โอเคเสร็จแล้วนะครับเสร็จแค่นี้นะครับ ถ้าใครดูไม่ทันก็กด slow ได้นะครับ กดด้วย slow slow ช้าก็ได้นะครับ มีเพลงหลายเพลงเลยนะครับ นี่คือเพลงที่ผมชอบฟังดูนะครับ อันนี้คือเพลงอะไรที่ผมชอบฟังนะครับ
Don't lie, I know you've been thinking it. And two times you let it slip from
ครับ บ๊ายบายครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า